กรอบค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ ป้าอ้วนจะพาเพื่อนๆมาทำหมูกรอบกันนะคะ ใครไม่ดูคลิปนี้ถือว่าพลาดเลยนะคะ
ส่วนประกอบของเราก็จะมีหมู3ชั้นที่ล้างทำความสะอาดแล้วค่ะ น้ำส้มสายชูยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ
น้ำมันปาล์มแล้วก็เกลือค่ะ
ก็จะนำหมู3ชั้นของเราเนี่ยลงไปต้มนะคะ ต้มนาน 20 นาทีนับจากเวลาที่น้ำเดือดนะคะ พอต้มเสร็จแล้วก็จะนำหมูของเราขึ้นมาพักเลยค่ะ รอให้เย็นสักเล็กน้อยนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ลวกมือนะคะ เสร็จแล้วก็นำส้อมหรือว่าอุปกรณ์อะไรที่มีความแหลมทิ่มลงไปในหนังหมูให้ทั่วเลยนะคะ เสร็จแล้วนำมีดของเราเนี่ยกรีดเข้าไปในตัวหนังหมูเลยนะคะ สาเหตุที่กรีดเพื่อที่จะให้เกิดความสวยงาม แล้วก็สิ่งที่พลอยได้ก็คือช่วยให้ น้ำมันออกจากตัวชิ้นหมูนะคะ ทำให้เกิดความกรอบมากยิ่งขึ้นค่ะ พอหั่นเสร็จก็จะนำเกลือมาทาเข้าไป ในทั้งหมดทุกด้านของ ตัวหมูเลยนะคะ เพื่อเพิ่มรสชาติให้กับหมูค่ะ แต่ป้าอ้วนใส่ค่อนข้างที่จะเยอะสักหน่อยนะคะ ตอนทอดออกมาก็เลยรู้สึกเค็ม ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบเค็มแบบป้าอ้วนก็ให้ลดการใส่เกลือลงไป แต่ว่าให้ทาเหมือนเดิมให้ครบทุกด้านค่ะ เพื่อที่จะเพิ่มรสชาติให้หมูของเราเนี่ยกลมกล่อมมากยิ่งขึ้นค่ะ พอทาเกลือเสร็จแล้ว คว่ำด้านที่เป็นหนังลงนะคะ เพื่อที่จะทำการแช่ด้วยน้ำส้มสายชูค่ะ ป้าอ้วนใช้เวลาแช่ทั้งหมด 5 นาทีนะคะทุกคน พอแช่ครบ 5 นาทีแล้วนะคะ เราก็จะนำหมูของเราขึ้นมาซับน้ำส้มสายชูนะคะ เสร็จแล้วนำลงไปทอดนะคะทุกคน แต่ทุกคนรู้แล้วใช่ไหมคะว่าการทอดหมูเนี่ย จะทำให้น้ำมันมันแตกตุบตับมาก แล้วก็กระเด็นใส่เราเกิดอันตรายได้ป้าอ้วนก็เลยแก้ปัญหาด้วยการ นำหมูของเราวางแล้วก็เติมน้ำมันพืชลงไปโดยที่ยังไม่ได้เปิดแก๊สนะคะ ทุกคนนี่เลยค่ะ ก็จะช่วยลดการแตกตุบตับมากยิ่งขึ้นนะคะ ช่วยได้เยอะเลยนะคะ เสร็จแล้วก็จุดแก๊สแล้วก็ทำการทอดนะคะ แต่จะเกิดปัญหาติดสักเล็กน้อยนะคะ ถ้าเป็นไปได้ก็ไม่แนะนำให้ใช้หม้อสแตนเลสนะคะ จะทำให้ติดนะคะ แต่ว่าก็สามารถใช้ได้นะคะ ก็ให้เหลืองประมาณนี้นะคะทุกคน ถ้าเหลืองมากกว่านี้หรือว่าไหม้ไปเลยอย่างเงี้ย ก็ไม่ดีนะคะ เพราะว่าเราจะทำการทอดอีกรอบนึงค่ะ ต่อไปเราก็จะทำให้หมูของเราเย็นตัวนะคะ พอเย็นแล้วเราก็จะทอดรอบที่2เลยนะคะ
รอบนี้เป็นรอบที่2เราก็จะใช้การทอดแบบ พลิกไปทุกด้านนะคะ เพราะว่าเราต้องการให้กรอบนะคะ หรือถ้าเป็นไปได้ อยากให้ดีก็ใช้การตักน้ำมันก็ได้นะคะทุกคน แบบนี้ก็ได้นะคะ ก็จะช่วยได้เหมือนกันเนาะ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยค่ะ การที่เราเอาน้ำมันมาลดราดเข้าไปในเนื้อหมูตัวหมูแบบนี้นะคะ ก็จะช่วยให้หมูของเราเนี่ยกรอบนะคะทุกคน อันนี้เป็นเทคนิคส่วนตัวของป้าอ้วนนะคะ แก๊สเสด็จน้ำมันสักหน่อยนะคะ มาพักใส่ถาดก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวเรารอเขาเย็นก่อนนะ เห็นความพองไหมทุกคน นี่ได้ยินเสียงไหม กรอบกรอบเลยทุกคนเนี่ย เดี๋ยวค่อยมาหั่นกันนะคะ รอเย็นก่อนค่ะสักครู่ค่ะ ฟังเสียงนะคะทุกคน นี่เลย นี่ค่ะ ฉ่ำมากๆ นี่ค่ะ ฟังเสียงนะ นี่ค่ะ ทุกคน นี่ค่ะ ได้ยินเสียงกรอบไหมคะ นี่ค่ะ
ขออนุญาตยกทั้งเขียงเลยนะคะ <laughs> เดี๋ยวชิมเลยนะคะทุกคน นี่เลย น่ากินไหม กรอบค่ะทุกคน นี่เลย น่ากินมากๆ ข้างในมัน เหมือนมันนุ่มมันฉ่ำอะค่ะ ข้างนอกมันจะกรอบนะคะ แล้วก็ที่สำคัญร้อน <laughs> ร้อนค่ะทุกคน นี่เห็นไหมคะ
เห็นตัวชั้นของหมูไหม ฉ่ำมากๆ น่ากินมากๆเลย หวานถึงเนื้อข้างในนะคะ เนื้อหมูหวานมากแล้วข้างนอกกรอบ มันเหมือนอารมณ์แบบกรอบนอกนุ่มในค่ะ ขออีกชิ้นนะคะ พรุ่งนี้ค่อยลด <laughs> กรอบถึงบ้านท่านผู้ชมไหมคะ <laughs> ใครที่ อีกคำหนึ่ง ชื่นชอบในการทำอาหารนะคะ ขอกินก่อน ก็อย่าลืมติดตามในช่องป้าอ้วนไว้นะคะ ถ้ามีประโยชน์ยังไงเพื่อนๆติดคำถามใดๆสามารถคอมเมนต์มาถามป้าอ้วนได้นะคะป้าอ้วนยินดีที่จะตอบคำถามเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย ไปแล้ว